สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูแกงอ่อมฮวกนะคะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็มีใบชะพลูนะคะ ผักชีลาว ยอดมะระ น้ำปลาร้า ข้าวคั่ว ผงนัว เกลือ ข่าตะไคร้ หอมแดง ใบมะกรูดฉีก พริกสด แล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็เป็นฮวกนะคะอันนี้เราเอาขี้ออกหมดแล้วนะคะ วัตถุดิบทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำในขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาตำเครื่องแกงอ่อมก่อนนะคะ ใส่ข่าตะไคร้ลงไปค่ะใส่ใบมะกรูดฉีก หอมแดง แล้วก็พริกสดลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ตำเครื่องแกงอ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเอาประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ต่อไปก็ตั้งหม้อนะคะ จากนั้นใส่เครื่องที่ตำไว้ลงไปค่ะ ต่อไปก็คั่วเครื่องให้หอมนะคะพอเครื่องหอมสักหน่อยนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำล้างครกลงไปค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไปสักหน่อยค่ะตอนนี้น้ำเดือดเครื่องหอมแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ผักลงไปค่ะ ใบชะพลูนะคะ ผักชีลาว แล้วก็ยอดมะระค่ะ ที่เราต้องใส่ผักลงไปก่อนเพราะว่า ตัวฮวกของเราจะสุกง่ายนะคะถ้าเราใส่ฮวกลงไปก่อนฮวกจะเละหมดนะคะ ต่อไปก็ใส่ฮวกตามลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ ตามด้วยผงนัวสักหน่อยค่ะ ค่ะพอน้ำเดือดขึ้นมาสักหน่อยนะคะก็ เป็นอันสุกแล้วนะคะปิดไฟได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ค่ะสำหรับเมนูแกงอ่อมฮวกของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไว้แค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ